ส่วนช่วงนี้จะพาไปแลกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะคะ ซึ่งทางรองเลขาค่ะฝ่ายการเมืองค่ะ ก็ได้นำคณะลงใต้เดินนานประชุมคณะอนุกรรมการด้านการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนใต้นะคะย้ำค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมผลักดันฮาลาลการท่องเที่ยวประมงสร้างความหวังโอกาสและก็สันติสุขชายแดนใต้ค่ะ ที่โรงแรมสยามออเรียนทัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ ดร.ธิติวัฒน์ อดิศรพันกุล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ในฐานะประธานอนุกรรมการด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ากพตก็ได้เป็นประธานการประชุมกพตครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการส่วนอำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมค่ะ
ซึ่งในที่ประชุมนะครับได้รวมกันพิจารณาแนวทางการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะอุตสาหกรรมหาลานการท่องเที่ยวประมงและการส่งเสริมเศรษฐกิจพื้นถิ่นตลอดจนการผลักดันโครงการต่างๆนะครับเพื่อที่จะเป็นการนำเสนอเพื่อเป็นมติของคณะรัฐมนตรีต่อไปในอนาคตนะครับในการนี้ดร.ธิติวัฒน์อดิศรพันกุลรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองประธานอนุกรรมการกล่าวนะครับว่าการประชุมในหนนี้เนี่ยต้องบูรณาการห้าแนวทางในการพัฒนาและแก้ไขปัญหารวมกันอย่างเช่นเรื่องของการขออนุมัติกรอบแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเชื่อมโยงอุตสาหกรรมหาลานจังหวัดชายแดนภาคใต้การขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียสู่การเป็นเมืองโคแฟ twin city นะครับและการผลักดันโครงการภายใต้อุตสาหกรรมการประมงจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามเป้าหมายของรัฐบาลที่ต้องการสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดขึ้นประชาชนก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีมีรายได้มีงานทำและก็อยู่รวมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ
นี่ก็ได้เป็นการหารือรวมกันนะคะว่าจะมีการขับเคลื่อนเดินหน้าไปแนวทางไหนเพื่อจะได้เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนใต้โดยเฉพาะเรื่องสินค้าฮาลาล
อืม
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนของเราเนี่ยก็คือสินค้าฮาลาลเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากมายแต่ว่าอีทำบันทึกให้มันตอบโจทย์แล้วก็ไม่เห็นต้องการของต่างประเทศหรือว่าในไทยด้วยเหมือนกันก็ต้องมีการหารือรวมกันอืม
มากมายเลย อืม อืมเราเปลี่ยนจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พิเศษเนี่ยเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่แห่งการพัฒนาเพื่อจะดึงนัก่ท่องเที่ยวเข้ามาดีว่าถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ชายแดนใต้ของเราเนี่ยเออก็จะเอามาจ่ายเงินคนที่ได้มีใครมั่งคนขับรถเครื่องตามโลเนี่ยก็จะได้เบียร์ตรงนี้ไปกันคนที่เปิดร้านโรงแรมเปิดอะไรไปเนี่ยก็จะมีคนเข้าไปพักเออ
ค่ะ ใช แมทเงิน อ่า ก็ได้เหมือนกันแม่ค้าค่ายข้างทางก็จะได้ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
เออ เอออเมริกาใกล้จากก้วยเนี่ยก็ได้เบียร์ตรงนี้เข้าไปกันดังนั้นเปลี่ยนพื้นที่พิเศษตรงนี้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจกันดีว่านะ
อืม ถูกต้องค่ะ
นะครับ